สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย FC นะคะ FC กับ FC ใหม่นะคะ เราก็จะมาดูหวยลาวพัฒนากันนะคะเพื่อน เราก็มาสรุปนะคะ ก่อนเราสรุปเราก็ฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอเท่านั้น เพื่อเป็นแนวทางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อน เราก็จะมาดูผลสรุปอีกครั้งเนาะเพื่อนๆจ๋า มันผลสรุปของวันที่ 19 นะคะ ผลลาวพัฒนาก็ 6 ตัวก็ 3 2 4 6 3 0 นะคะ 3 ตัวบนก็ 630 นะคะ 2 ตัวบน 30 แล้วก็ 2 ตัวล่าง 32 นะคะสำหรับของพี่ใจก็เข้า 2 เด้งบนล่างนะคะเพื่อน ก็สรุปให้ดูแล้วไปทีหนึ่งเนาะนี่ก็มาให้ดูอีกทีหนึ่งก่อนเราจะไปต่อของวันที่ 23 คือวันนี้นะคะเพื่อนๆ ก็บางเว็บเขาก็จะเอา 5 ตัวข้างหน้าเนาะ จะมีชุด 5 ตัวก็คือ 2 4 ชุด 4 ตัวก็ 4 6 นะคะเพื่อน แล้วแต่ว่าเว็บไหนที่เขาจะใช้หลักไหนกันนะคะเพื่อน แต่ของพี่ใจใช้หลักใช้ของทางพี่น้องสปป.ลาวนะคะ ผลของทางพี่น้องสปป.ลาวนะคะ ก็ 3 ตัว 630 2 ตัวบน 30 2 ตัวล่าง 32 เนาะ แล้วเราก็จะไปต่อกันของวันที่ 23 นะคะ ของวันที่ 23 นะคะลาวพัฒนาพี่ใจก็จะให้เด่นอยู่ที่ 4 กับ 8 นะคะเพื่อน วันนี้พี่ใจจะเอาให้แค่ 2 ตัวเนาะวัดใจกันไปเลย มาก็มาไม่มาก็คือไม่มานะคะเพื่อนๆ ไม่มาก็คือหลุดกันเลยเนาะ พี่ใจก็จะให้เด่นอยู่ที่ 4 กับ 8 นะคะเพื่อนๆจ๋า ไม่แน่นะ ไม่แน่อาจจะมา 2 ตัวข้างหน้า ว่า เข้าทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับเด่น 4นะพี่ใจก็ให้ ตัวเด่นที่ 40 41 42 45 46 48 นะคะ ส่วนเด่น 8 นะคะ 8 ก็จะมี 80 81 82 85 86 88 นะคะ วิ่งรูดไปกลับนะคะเพื่อน วิ่งรูดไปกลับเนาะ พี่ใจลืมเขียนให้เนาะ ไปกลับทุกครั้งนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่กลับเราจะหลงทางนะ วิ่งรูดไปกลับนะคะ ก็เพื่อนๆชอบตัวไหนก็เอาไว้พิจารณาดูนะคะว่าชื่นชอบตัวไหนบ้างนะคะ อย่าง ของงวดที่แล้วแต่พี่ใจปิดฟันให้เนาะงวดนี้พี่ใจก็จะไม่ฟันนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดฟันทีไรแล้วมันจะไม่ไปทุกทีเลย นะพี่ใจก็จะไม่ฟันนะพี่ใจก็ให้เน้นสองตัวเนาะเด่น2ตัวเนาะ4กับ8นะคะเพื่อนเพื่อนชอบชื่นชอบตัวไหนก็จัดไปนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ งวดนี้พี่ใจก็ไม่ได้วาง3ตัวให้นะพี่ใจไม่ได้วาง3ตัวให้ ก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่า ไปคิดสูตรคิดคำนวณได้ดูแล้วก็อาจจะไป ลงให้ตอนโค้งสุดท้ายก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋า อาจจะลงในโค้งสุดท้ายกันเนาะ ถ้าเกิดมันมาเห็นไหมคะมันมาทั้งบนทั้งล่างนะ ถ้าเกิดจะมานะคะอันนี้จะเป็นล็อกพิเศษแต่ว่า เลขกำลังวันก็จะเด่น4เนาะเพื่อนๆเลขกำลังวันก็จะเด่นอยู่ที่4นะคะเพื่อนๆแต่ว่า พี่ใจก็สองจิตสองใจเนาะ พี่ใจก็สองจิตสองใจอยู่นะเพื่อนๆเอาแล้วกัน ตัวกันนะอันนี้ตัวกันเนาะ ตัวกันนะพี่ใจเด่นอยู่ที่1นะเพื่อนๆนะเด่น1นะคะ เนาะเด่น1ก็จะไปอยู่ที่ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ31เนาะ41 71 91นะคะเพื่อน อันนี้คือตัวกันนะคะเพื่อนจ๋านี่คือตัวกันเนาะ ไม่แน่นะคะไม่แน่อาจจะมาตัวกันหรือมาตัวเด่นแต่ว่า มันก็สวยทั้งคู่นะเพื่อนๆสวยทั้งคู่เลย4กับ8นี่สวยทั้งคู่เลยค่ะ กำลังสวยทั้งคู่เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ FC นะคะ รักษาสุขภาพกันนะคะเพื่อนๆขอแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเพื่อนๆ ขอให้ได้ขอให้โดนเนาะขอบารมีไอ้ไข่นะคะดลบันดาลให้ ตัวเลขสวยๆเนี่ยออกมานะคะเพื่อนๆเพราะว่าพี่ใจนับถือไอ้ไข่อยู่เนาะ นะคะเพื่อนๆพี่ใจก็จุดธูปใช้ธูปเลขของ ไอ้ไข่อิงกับเลขเด่นนะคะเพื่อนๆเหมือนฮานอยก็พี่ใจก็จะใช้เลขธูปไอ้ไข่อิงกับตัวเลขคำนวณเลขเด่นก็จะเข้านะคะเพื่อนก็จะเข้าตัวเด่นตลอดเนาะ ก็พี่ใจก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคเฮงๆมันๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ